ดูดวงชาวราศีเมถุน งูดำ นะครับผมให้ขอหนึ่งข้อ คุณจะขออะไร ถ้าคุณจนมากๆนะผมข้าวถึงขั้นไม่มีจะกินแล้วนะ นะครับจนมากๆนะครับดวงซวยเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามาไม่ให้มีเงินไม่ให้มีข้าว โดนปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณจะขออะไรหนึ่งข้อ นะครับผมคอมเมนต์บอกกล่าวกันคุณจะขออะไร นะครับผม นะครับผมและทางช่องจะขออะไรล่ะ นะครับผมทางช่องจะขอขอว่าคำว่าไม่มี จงไม่มีกับข้าพเจ้า ตลอดไปทุกภพทุกชาติ ให้มีทรัพย์สินเงินทอง ไปทุกภพทุกชาติ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปทุกภพทุกชาติตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน และคุณล่ะจะขอแบบไหนครับ ครับผมอำนาจบารมีวาสนาชาวราศีเมถุนถามว่าจะจนไหมไม่จนอยู่แล้ว เละ นะครับราศีเมถุนเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถ้าท่านจนแปลว่าท่านพลาดแล้ว นะผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาชาวราศีนี้ตกตำแหน่งมองการไกลถึงอนาคต การปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดแปลว่าดวงนี้ไม่มีทางจน จะจนได้ยังไงนะผมแต่ถ้าถ้าคุณจนคอมเมนต์มาครับ จะขออะไรหนึ่งข้อ ด้วยบุญกุศลวาสนาเป็นคนที่มีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา โอ้โหมองอีท่าไหนจะจนล่ะครับชาวราศีเมถุนเพราะฉะนั้นคำว่าอดอยากยากแค้นสำหรับชาวราศีเมถุนมันเป็นไปได้ด้วยยาก นะผมในเมื่อมีราชสีห์มานอนซบตักมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆนะครับอาจจะไม่ใช่คนก็ได้นะหรือว่าจะเป็นคนก็ได้ที่อุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านก็มีตกตำแหน่งบริวาร แต่ปัญหาต่างๆที่เข้ามามีเรื่องราวไหมมีมีดปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ครับผมให้ท่านทำอย่างไรให้ท่านขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะฉะนั้นขอหนึ่งข้อขอมาเลย ขออะไรล่ะ ครับท่านอย่าคิดนะว่างูดำงูดำเปรียบเสมือนอะไร ครับหมอ นะครับหมอซันเปรียบเสมือนอะไรรู้ไหมครับงูดำเปรียบเสมือนดวงชะตาของท่านไงครับ หรือว่านางฟ้าแม่ทูลหัวเทวดาประจำตัวไงครับ เราเปรียบเป็นงูดำ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาเดอะซันมันเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้าน ครับแปลว่าดวงท่านไม่ได้จนครับ แต่ท่านขอแล้วหรือยัง การเบิกดวงชะตาไว้มีจริงเพราะฉะนั้นอธิษฐานจิตดีๆ ขอหนึ่งข้อรับรองชีวิตเปลี่ยน อำนาจบุญบารมีวาสนาขอตามหมอซันก็ได้ คำว่าไม่มีจงไม่มีกับข้าพเจ้า ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานขอกับพระพุทธเจ้า ครับสมเด็จพระองค์ปฐมเป็นที่สุด นะมีหลวงปู่ฤาษีดำหลวงพ่อปานเป็นที่สุดเพราะฉะนั้นขอมาเลยหนึ่งข้อ นะผมขอกับเทวดาประจำตัวท่านนั่นแหละเปรียบเสมือนงูดำ นะครับขออะไรเอาคอมเมนต์มาบอกนะครับในโชคชะตายังตกตำแหน่งดาบสองไขว้ ครับมันมีเกณฑ์ชะตาต้องเลือกไงมันไม่ได้แปลว่าดวงชะตาจะต้องตกต่ำเบี้ยดิน นะครับแต่ดวงชะตาของท่านได้เลือกจะเปิด จะรวยจะเฮงจะปังจะประสบความสำเร็จ ครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนอยู่ให้เป็นสินะผมขอก่อนเลยอธิษฐานจิตดีๆ นะไม่มีบุญกุศลอันใดนะเทียบเท่ากับการอธิษฐานจิตขอบุญ นะขอเป็นที่พึ่งนะ นะพุทธังอารัตนานังพุทธังขอเป็นที่พึ่งธัมมังขอเป็นที่พึ่ง สังฆังขอเป็นที่พึ่งเกิดผลนะครับเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มชาวราศีเมถุนอย่ารอช้ารีบรวยรวยรวยนะครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผมครับผมชาวราศีเมถุนดวงชะตาของท่านจะเปิด ครับผมขอดีๆครับ
สำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน เดือนนี้ชาวเมถุนจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านอาชีพส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบในการทำงานมากเป็นพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการสื่อสารและการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ให้กับทีมงานหรือผู้บังคับบัญชาความฉลาดและความคล่องแคล่วของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของเพื่อนร่วมงานและผู้บริหารอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือได้เป็นหัวหน้าทีมในงานใหม่ๆอย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการงานนอของคุณอาจทำให้เกิดความตึงเครียด หรือความขัดแย้งในที่ทำงานได้คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่พอใจกับนโยบายบางอย่างขององค์กรควรใช้สติและความใจเย็นในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือแสดงอารมณ์รุนแรงในที่ทำงานการใช้ทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณจะช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างราบรื่น ช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณมีโอกาสในการพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาหรือเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณควรคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายเครือข่ายและสร้างพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆคุณอาจได้พบกับโอกาสในการร่วมมือกับบริษัทหรือบุคคลที่มีวิสัยทัศน์คล้ายคลึงกันซึ่งจะนำไปสู่การเติบโตของธุรกิจในอนาคตอย่างไรก็ตามควรตรวจสอบรายละเอียดของข้อตกลงต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงนาม ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวเมถุนจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากแหล่งที่ไม่คาดคิด ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นเงินก้อนจากการได้รับโบนัสการขึ้นเงินเดือน หรือการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวและการลงทุนเพื่ออนาคต อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินอย่างไม่ยั้งคิด โดยเฉพาะในเรื่องความบันเทิง หรือการซื้อของฟุ่มเฟือยควรระมัดระวังและควบคุมการใช้จ่ายให้ดีอาญาให้อารมณ์ชั่ววูบทำให้คุณต้องเสียเงินโดยไม่จำเป็นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดจะช่วยให้คุณควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับปรุงแผนการเงินของคุณอาจพิจารณาการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือการลงทุนเพื่อวางแผนการออมและการลงทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมายทางการเงินของคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่ เช่นบ้านหรือรถยนต์เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และเปรียบเทียบตัวเลือกต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจการเจรจาต่อรองราคาอาจทำได้ดีในช่วงนี้ เนื่องจากคุณมีทักษะการสื่อสารที่โดดเด่น ด้านการเรียน สำหรับชาวเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านการศึกษาส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นในการเรียนและสามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แปลกใหม่ ในการทำงานวิจัยหรือโครงงานต่างๆเป็นโอกาสดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ให้กับอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นความฉลาดและความคล่องแคล่วของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของผู้สอนและเพื่อนๆ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจกับบางวิชาหรือบางเรื่องที่เรียนควรพยายามควบคุมอารมณ์และมุ่งมั่นกับการเรียนต่อไปการทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่ยากหรือไม่น่าสนใจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในระยะยาว ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวสอบหากมีการสอบหรือการนำเสนอโครงงานสำคัญในเดือนถัดไปควรใช้เวลานี้ในการเตรียมตัวอย่างเต็มที่การวางแผนการอ่านหนังสือ และการทำความเข้าใจกับเนื้อหาอย่างละเอียดจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและทำผลงานได้ดี สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อหรือสมัครเรียนในหลักสูตรใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลและตัดสินใจคุณอาจได้รับข้อมูลหรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ควรใช้โอกาสนี้ในการพิจารณาทางเลือกต่างๆอย่างรอบคอบ ยอดค้าขาย สำหรับชาวเมถุนที่ทำธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านอาชีพ ส่งผลให้คุณมีไหวพริบ และทักษะการสื่อสารที่โดดเด่นในการทำธุรกิจ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีไอเดียใหม่ ในการทำการตลาด หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทดลองกลยุทธ์การขายใหม่ๆ หรือเปิดตัวสินค้าใหม่ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการสื่อสารของคุณจะช่วยสร้างความแตกต่างและดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้เป็นอย่างดี ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติมเต็มความรักและความเข้าใจ ซึ่งกันและกันดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณส่งผลให้คุณและคู่รักมีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้นมีการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันอย่างสม่ำเสมอ ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่รักอาจวางแผนทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกัน เช่นการออกเดทแบบพิเศษ การท่องเที่ยวสั้นๆ หรือการทำอาหารมื้อพิเศษเพื่อเซอร์ไพรส์คนรักการใช้เวลาร่วมกันจะช่วยเติมความหวานและความผูกพันในความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวพุธที่เป็นดาวประจำราศีของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ขาดความตื่นเต้นหรือน่าเบื่อไปบ้างคุณอาจเริ่มสงสัยในความรู้สึกของตัวเองหรือของคู่รักแต่ไม่ควรด่วน ตัดสินใจหรือทำอะไรที่รุนแรงเกินไปควรใช้เวลาในการสื่อสารและทำความเข้าใจกับคู่รักอย่างใจเย็น ช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้ความสัมพันธ์ของคุณกลับมาราบรื่น และหวานชื่นอีกครั้งคุณและคู่รักจะสามารถเปิดใจคุยกันได้ทุกเรื่องและร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆที่ผ่านมาการให้อภัยและเข้าใจกันและกัน จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งและยั่งยืน สำหรับคู่รักที่กำลังวางแผนแต่งงานหรือมีบุตรเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุย และตัดสินใจร่วมกันดาวศุกร์จะช่วยเสริมดวงในเรื่องการสร้างครอบครัวและการวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวเมถุนที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ และโอกาสในการพบรักครั้งใหม่ดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณส่งผลให้คุณมีออร่าที่ดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามได้อย่างน่าประทับใจ ในช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเอง และพร้อมที่จะออกสังคมมากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการไปงานปาร์ตี้ทำกิจกรรมสันทนาการหรือเข้าร่วมชมรมใหม่ๆคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิดความมั่นใจและรอยยิ้มของคุณจะเป็นตัวช่วยสำคัญในการดึงดูดคนที่มีความชอบคล้ายคลึงกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวพุธที่เป็นดาวประจำราศีของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกสับสน หรือลังเลใจในเรื่องความรักคุณอาจได้พบกับคนหลายคนที่ถูกใจแต่ก็ไม่แน่ใจว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเข้าใจอีกฝ่ายให้มากขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจคบหาดูใจอย่างจริงจัง ช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณได้พบกับคนพิเศษ ที่มีแนวโน้มจะกลายเป็นคู่ชีวิต ในอนาคตคุณจะรู้สึกถึงความเข้าใจและความผูกพันที่ลึกซึ้งตั้งแต่แรกพบการใช้เวลาร่วมกันจะช่วยให้คุณค้นพบว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่คุณกำลังตามหามาโดยตลอด สำหรับคนที่เพิ่งผ่านการอกหักหรือเลิกรากับคนรักมาเดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเยียวยาจิตใจ และเปิดใจรับความรักใหม่ๆ การทำกิจกรรมที่ชอบการออกกำลังกาย หรือการท่องเที่ยวพักผ่อน จะช่วยให้คุณผ่อนคลาย และมีกำลังใจมากขึ้นอย่าปิดกั้นตัวเองจากโอกาสในการรักครั้งใหม่ เพราะรักแท้อาจรออยู่ใกล้ๆเพียงแค่คุณเปิดใจและพร้อมที่จะให้โอกาสมัน โดยสรุปแล้วเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรักและความโรแมนติกสำหรับชาวเมถุนไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือยังโสดก็มีโอกาสที่จะได้เติมเต็มความรัก และสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นสิ่งสำคัญคือการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพความรักและความสุขกำลังรออยู่ข้างหน้าขอเพียงแค่คุณพร้อมที่จะก้าวไปให้ถึงมัน